สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับดิฉันนะคะโค้ชเรย่ากับรายการปลดล็อก อันรายการนี้นะคะเป็นครั้งแรกเป็นเทปแรกของเราเลยนะคะ และรายการนี้นะคะ นำเสนอในส่วนของเรื่องการพัฒนาชีวิตนะคะ พูดคุยถึงเทคนิคต่างๆ และที่สำคัญเลยคือเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ มาคอยแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ รวมถึงวิธีแก้ไขปัญหาที่แขกท่านนั้นได้ทดลองดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรแล้วเราก็จะมาพูดถึงวิธีตามหลักของจิตวิทยานะคะ ในการแก้ไขปัญหานั้นๆด้วยค่ะค่ะ วันนี้นะคะเรามีน้องคนสวยนะคะ ชื่อน้องน้ำฝน
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ จะมาแชร์ปัญหาแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้ผู้ชมได้ฟังกันนะคะค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้น้องน้ำฝนมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังบ้าง
ค่ะก็
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุยพี่เรย่าไปนะคะก็ถามปัญหาว่าอะไรที่มันเกิดซ้ำๆ
อืม
ในชีวิตของฝนนะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของความรักคือเวลาที่ฝนคบแฟนนะคะก่อนหน้านี้นะคะก็จะเจอคนที่มีเจ้าของแล้ว
อือฮึ อืม
นะคะมาชอบมาเกี่ยวพันแล้วเราก็
อืม
say yes ที่จะคบกับเขา
อืม
ค่ะซึ่งตรงนั้นก็ไม่ได้คิดว่ามันมีความสุขมีสุขบ้างทุกข์บ้าง
บ่อยเลย บ่อยเลยไหม
บ่อยค่ะ
บ่อยเลย
บ่อยใช่
อืมถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ค่ะ ก็ เราก็มีความสุขนะคะแต่ว่าเขาก็ เหมือนแบบว่าเขาก็เจ้าชู้อะค่ะคือคนเหล่าเนี้ยมักจะเจ้าชู้ตลอดเลยเหมือนเขามีเราเขาก็มีคนอื่นๆๆอีกเหมือนกันไม่ว่าจะแก่จะเด็กจะอะไรก็ตามนะคะคือคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วแล้วเขามาชอบเราอย่างเงี้ย
แล้วทุกครั้งที่เราเสียใจถึงแม้เราจะรู้เหตุผลแล้วล่ะว่าเนี่ยถ้าเราคบกับคนแบบนี้เราจะต้องเสียใจ แต่ทุกๆครั้งที่รักใครหรือชอบใครก็จะเจอแบบเดิมอีก
ใช่ค่ะ
ก็จะตกหลุมรักแบบเดิมอีก
ใช่ตกหลุมรักง่ายมากไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน อืมโอเคค่ะพี่เรยาได้คุยกับน้องน้ำฝนนะคะก่อนหน้านี้นิดนึงตอนแรกก็ถามว่าถามถึง สภาพแวดล้อมที่บ้านที่น้องน้ำฝนเกิดมาเนาะว่าเพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ผู้หญิงเราจะเลือกใครสักคนหนึ่งเป็นคู่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเลือกใครสักคนที่คล้ายๆกับคุณพ่อของเราหรือว่าคล้ายๆกับหรือให้เราได้กับความรู้สึกที่คล้ายๆกับเวลาที่เราอยู่ที่บ้าน พี่เรยาก็เลยถามน้องน้ำฝนว่าตอนที่อยู่กับคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อ ให้มากเกินไปหรือว่า ให้น้อยเกินไป คือ ได้รับความรักมากเกินไปจนยึดติดกับความรักนั้นและหาความรักนั้นกับคู่ของเราหรือว่าให้น้อยเกินไปจนขาดจนจะต้องตามหาตรงนั้นปรากฏว่าน้องน้ำฝนบอกว่าไม่มากไม่น้อยนะคะได้ความรักอย่างพอดีเนาะแล้วพี่ระยะเลยถามต่อว่าแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นฮีโร่หรือเปล่าคุณพ่อเป็นฮีโร่ของน้องน้ำฝนหรือเปล่าปรากฏว่าน้องน้ำฝนเกิดอะไรเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นฮีโร่ช่วงหนึ่งค่ะช่วงหนึ่งที่เราเป็นเด็กคุณพ่อจะ
เป็นช่วงหนึ่ง
support ทุกคนในบ้าน support ญาติพี่น้อง support คุณแม่ support คือทุกๆคนน่ะค่ะไม่ใช่เพราะในเฉพาะ family เราคือ family ใหญ่ๆคือคุณตาคุณยายย่าทุกคนเลยนะคะ
แสดงว่าคุณพ่อนี่เป็นหัวหลัก
จน ใช่ใช่ค่ะ
ในบ้าน
จนวันหนึ่งเขาก็เกิดเหมือนวิกฤตเศรษฐกิจอะค่ะ
ค่ะ
ฟองสบู่แตกขึ้นมาแล้วจากที่เขาเคย support ทุกๆคน
อืม
ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยคือเขา drop เลยทุกอย่างไม่มีแล้วจากคุณแม่ที่ไม่เคยทำงานเลยคือเป็นแค่แบบนักบัญชีธรรมดาไม่ทำงานมานานมากจนเขาต้องลุกขึ้นมาทำงานแล้วก็
เก่งเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็คือตอนเนี้ยคือเขาก็สร้างทุกอย่างใหม่จนคุณพ่อตอนนี้ก็คืออยู่ under คุณแม่ไปแล้วจากเมื่อก่อนอยู่อย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คุณพ่อก็น่ารักนะยอม under เนี่ยให้เกียรตินะคะค่ะสุดท้ายจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
น้องน้ำฝนบอกกับพี่ระยะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นฮีโร่นะคะพอย้อนกลับไปดูถึงรู้ว่าถึงทราบว่าจริงๆคุณพ่อเนี่ยแต่ก่อนเป็นหัวหลักของบ้านเลยและทำให้น้องน้ำฝนเนี่ยมีความรู้สึกมั่นคงนะคะแต่พอเกิดเศรษฐกิจวิกฤตขึ้นมาเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยด้วยความที่น้องน้ำฝนยังเป็นเด็กเนี่ยทำให้ไม่ได้เข้าใจนะคะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น มาจากเนื่องจากอะไร ทำให้เกิดความสั่นคลอนและหวั่นไหวในความมั่นคงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับที่บ้านบ้างเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองบ้างแน่นอนแหละคุณแม่ก็ต้องทำงานมากขึ้นทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง สถานการณ์นี้นะคะนำความเขาเรียกว่า shocking หรือว่าตกใจเนี่ยมาให้กับ น้องน้ำฝนได้นะคะอันนี้จิตใต้สำนึกเราก็จะถูกจดจำเอาไว้นะคะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ตอนนี้เรามาพูดถึง การแก้ปัญหาดีกว่านะคะถ้าเกิดว่า ใครก็ตามเนี่ยที่มีปัญหาว่าเอ๊ะทำไมเวลาที่เราเลือกคู่ครองแต่ละครั้งเราถึงได้มาแบบ ในสิ่งที่ไม่ใช่หรือทำให้เราทุกข์ทุกครั้งเลยทั้งที่ตอนแรกที่เจอกันก็
ไม่ใช่
เราก็รู้สึกรักแล้วก็ชอบ
spark มากค่ะ
spark เลยใช่ไหมคะค่ะ เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาที่ปกติแล้วผู้หญิงเนี่ยพบใครสักคนหนึ่งแล้วจะรู้สึก spark เนี่ยความรู้สึกนั้นไม่ได้มาจากจิตสำนึกแต่มาจากจิตใต้สำนึกเราจะ spark อะไรกับใครสักคนหนึ่งได้เราต้องมีความรู้สึกคุ้นเคยความรู้สึกนั้นที่คนคนนั้นให้กับเราเนี่ยคล้ายกับ ยามที่เราเกิดและความรักแรกที่เราได้จากบ้านนะคะค่ะฉะนั้น เวลาที่ผู้หญิงเราจะเลือกใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาเลือกจากความรู้สึก แต่บางทีความรู้สึกเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ คำตอบของคุณที่จะให้คนที่เหมาะสมกับคุณนะคะค่ะเราจะมาทำยังไงกันได้บ้างที่เราจะสามารถที่จะหาคนที่เหมาะสมให้กับตัวเรานะคะมี3ข้อค่ะ1เลยคือให้ ผู้หญิงทุกท่านนะคะ กลับไปดูในอดีตว่า เราแฟนเราเนี่ยที่เราคบมาเนี่ย เราคบกับพวกเขาเนี่ยที่เราเลิกมาแล้วนะคะเราคบกับพวกเขาเนี่ยมีอะไรที่เขาทำแล้วเรารู้สึกชอบในตอนที่เรา spark เนี่ยเรา spark เพราะอะไร อย่างเช่นเขาถือของให้เขาชมว่าเราสวยหรือเขาคอยเอาใจหรือบางคนก็อาจจะชอบเพราะว่าเขาชอบพูดจาแรงๆกับเราเขาดูเป็นแมนดูเป็นฮีโร่ดีให้เขียนลงมาเลยนะคะความรู้สึกที่ชอบกับ แฟนเหล่านั้นแล้วก็อีกอันนึงคือความรู้สึกที่ไม่ชอบสุดท้ายแล้วเขาทำอะไรแล้วเรารู้สึกไม่มีความสุขเลยทำให้เราทุกข์อย่างเช่นเขาเป็นคนเจ้าชู้บ้างนะคะมีคนอื่นบ้างพูดจาไม่ดีกับเราบ้างหรืออะไรเขียนลงมาเพราะ list เหล่านี้เนี่ยเป็น list ที่ไม่ได้เกิดจากเหตุผลแต่เกิดจากจิตใต้สำนึกของคุณยามที่คุณเลือก ผู้ชายเป็นแฟนของคุณอันนี้เราพูดถึงผู้หญิงเนาะกับผู้หญิง
ค่ะ
อย่างประการที่2นะคะสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือเราดู list นั้นแล้วก็มาลิงก์ดูกับความสัมพันธ์ในตอนยามที่เราเป็นเด็กๆว่าเราชอบอันนี้เพราะอะไรและไม่ชอบอันนี้เพราะอะไรเราจะค้นพบเลยว่า ตอนเด็กๆเรามีอะไรที่ขาดแล้วมีอะไรที่เกินเราจะเห็นเลยด้วยว่าจิตใต้สำนึกเราดึงดูดคน มาให้เราตามความรู้สึกของเราว่าเราต้องการอะไรที่ขาดอะไรบ้างหรือเกินอะไรบ้างหรือติดอยู่กับความรู้สึกอะไรอันนี้เป็นประการที่2นะคะคือค้นตัวเองให้เจอว่าเราเลือกคนเหล่านั้นจากจิตใต้สำนึกเนี่ยเพราะอะไรและมีเหตุอะไรที่เกิดขึ้นที่บ้านนะคะที่สัมพันธ์กับ วิธีการเลือกของเรา อันที่3เป็นอันสุดท้ายนะคะเมื่อเราค้นพบตรงนั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณเข้าใจเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเลือกพวกเขาเนี่ยเกิดจากอารมณ์และไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงฉะนั้นคุณดูเลยค่ะว่าอะไรที่คุณเลือกแล้วแล้วเป็นความทุกข์นะคะคุณกลับมาเปลี่ยนเลยว่าเราไม่ชอบอันนี้เราไม่ต้องการคนแบบนี้นะคะเขียนเลยแล้วเราก็เขียนเลยว่าใครคือคนที่คุณต้องการตามเหตุหลักวิเคราะห์จากเหตุผลของคุณนะคะ list มาเลยค่ะ นิสัยดีดูแลเราไม่เจ้าชู้เป็นคนอะไรอย่างนี้นะคะ list มาเลยจากนั้นเมื่อคุณออกไปข้างนอกหรือว่าเข้าสังคมพบปะใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกถูกใจให้ดูก่อนเลยว่าคุณถูกใจเพราะเกิดจาก list อันแรกหรือว่า list อันสุดท้ายถ้าเกิดจาก list อันแรกเราห้ามใจได้ทันเรารู้เลยว่าความถูกใจนั้นเกิดจากจิตใต้สำนึกของเราจากประสบการณ์เก่าๆในอดีตนะคะมันไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะคะคุณสมบัติจริงๆที่คุณอยากจะได้มาเป็นแฟนและให้ตัดใจเลยค่ะแล้วมองหาคุณสมบัติเฉพาะอย่างประการที่3ที่เราเขียนมาค่ะ ค่ะวิธีแก้ปัญหาทั้งหมดก็มีเท่านี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะแล้ววันนี้ขอขอบคุณน้องน้ำฝนด้วยที่นะคะมาเป็นแขกรับเชิญของเราแล้วก็มาแชร์ปัญหาให้นะคะสำหรับพี่ระยะมีของขวัญให้น้องน้ำฝนด้วยนะคะก็คือ ได้รับการโค้ชฟรีนะคะกับพี่ระยะนะคะ1ครั้งนะคะมีมูลค่า120เหรียญนะคะเป็นการโค้ชจิตใต้สำนึกเป็นกุญแจปลดล็อกชีวิตนะคะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ยังไงเราต้องขอลาไปก่อนนะคะมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ